เพียวเกมนี้เป็นไงคะ
ค่ะเกมนี้ก็ดีใจค่ะที่เราสามารถเก็บชัยชนะเกาหลีได้อีกหนึ่งแมตช์ค่ะก็ถือว่าเป็นแรงเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมค่ะหนูว่าถือเป็นแมตช์ที่ดีค่ะที่เราสามารถควบคุมตัวเองควบคุมทักษะให้อยู่ใน ลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไรคะควบคุมให้มันอยู่ในแบบ performance ของตัวเองที่มันแบบคงที่ได้ค่ะแล้วก็สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ดีในทุกๆคนค่ะหนูมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีค่ะ
นัดสุดท้ายพรุ่งนี้
นัดสุดท้ายพรุ่งนี้แล้วค่ะเจอโคลัมเบียนะคะเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเล่นให้สนุกให้ส่งท้ายด้วยความสุขส่งท้ายด้วยรอยยิ้มแบบที่เราทำมาตลอดค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้รับโอกาสลงไปก็คือเหมือนได้ดูเกมมาหลายวันค่ะวันนี้ก็ได้ลงไปเล่นได้ช่วยทีมได้ก็รู้สึกดีใจค่ะ
พอใจกับ performance ของตัวเองในวันนี้ไหมคะ
ก็ถือว่าคือหนูว่ามันยังได้อีกค่ะก็อยากช่วยทีมให้ได้ดีขึ้นด้านเกมรุกค่ะวันนี้ช่วยได้เรื่องการบล็อกเรื่องการรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้แบบช่วยด้านเกมรุกเต็มที่สักเท่าไหร่ค่ะ
ถ้ามองโคลัมเบียแล้วหนูคิดไง
ก็เป็นแมตช์สุดท้ายของทั้งสองทีมก็คงจะทั้งสองทีมก็คงจะคิดว่าแบบแมตช์สุดท้ายแล้วก็คงใส่กันเต็มที่ก็คิดว่าคงเป็นเกมที่ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากแล้วก็เราต้องละเอียด ในทุกๆการเล่นของเราค่ะก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะก็ qualify โอลิมปิกแมตช์สุดท้ายแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราส่งกำลังใจมาเยอะๆนะคะก็พรุ่งนี้ก็สู้เต็มที่ค่ะ